เราอย่าคิดว่าเราแบบ ไม่มีต้นทุนอะไรไปมากกว่าใครจริงมันไม่ใช่หรอกจริง ๆ ต้นทุนเนี่ย เราสามารถเรียนรู้ได้นะทุกคนเราสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้แล้ว Dropped อะคือแบบมีทั้งระบบให้มีทั้งความรู้ให้เนี่ย อยู่ที่ว่าเฮ้ยคุณอะจะมาเอาระบบนี้หรือเปล่า จะมาเอาไลน์เอไหมจะมาเอาสคริปต์ไหมถ้าคุณอะได้เรียนรู้เหมือนกับนกที่นกเรียนอะทุกคนอะก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนสอนคนเดียวกันถูกปะบอสเนี่ยโอ้โหถ่ายทอดความรู้แบบทุกอย่างเลยคู่มืออะถ้าทุกคนได้ไปเรียนไปจบคุณทำได้แน่ คุณอะตัดสินใจก่อน ว่าคุณอะพอกับแบบ ความแย่ความพังของชีวิตหรือยังแต่นกอะคือแบบพอแล้ว เหนื่อยแล้วแบบแย่แย่มาพอแล้วอะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเองคือฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเองแล้วนั่นแหละ Dropped คือแบบเครื่องมือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนกได้แบบเร็วมากภายในปีครึ่งกับ11ล้านนะทุกคน คิดดูนะไม่ได้สต็อกของสักชิ้นเลยขายก็ไม่ได้ขาย ทุกวันนี้ระบบก็คือผลิตเงินให้ได้ตลอดเวลาคือแบบ โคตรดีเลยอะบอส